เอาไหม ทำอะไรคะ
ป้าจะจับออก
ปาโทรศัพท์ออก จะทำเมนูอะไรคะ
จะทำอาหารค่ะ
ฮะ
จะทำอาหารค่ะ
อะไรนะ
ทำอาหาร
ฮะ
ทำอาหาร
ทำอาหารโอ้ ค่ะเมนูอะไร เมนูอะไรคะ
กินอุ่นค่ะ
เมนูโทรศัพท์ใช่ไหมคะ เอา
ไม่รู้ผัก
เอาทอดไข่ยี่สิบค่ะ
นี่
เอาทอดไข่ยี่สิบนะคะ
โอเคค่ะ
โอเค เอากระเป๋าตังค์ทับไว้ค่ะ มันจะปลิว โฟโมนเอากระเป๋าเงินทับไว้มันสิปลิว เออ มีความยิบมาใส่ พัดบ่บะเนี่ย จะเสร็จยังคะหิวค่ะ จะเสร็จยังคะ
ยัง
แม่ค้า
ยัง
ยังบ่คะ
เสร็จแล้วค่ะ
ว้าว ว้าว อาหารทิพย์ ขอช้อนด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
เอาละค่ะ
เสร็จแล้วเหรอคะ
ค่ะ
ว้าว อันนี้คือเมนูอะไรนะคะ
ข้าวผัดค่ะ
ข้าวผัดเหรอคะ
ค่ะ
ว้าว น่าทานมากเลยค่ะ ทำอร่อยไหมคะเนี่ย
อร่อยค่ะ
อ่ะลองชิมดูหน่อย งามอ่ะ งามอร่อยมากเลยค่ะ ข้าวผัดนะคะเนี่ยดูสิ
เอาวางไว้ก่อน
เอาวางไว้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเป็นคนถือ
เริ่มทำตา
เมื่อกี้ลืมอะไรนะคะ
เริ่มทำตา
ลืมใส่น้ำตาล โอ้โห ขนาดไม่ใส่น้ำตาลยังอร่อยเลยนะคะ เมื่อกี้ อ๋อ นั่นคือน้ำตาลเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ คลุกคลุกใส่กันเลย อ๋อ ต้องผัดใหม่ไหมคะ โอ้โห ข้าวผัดนะคะเนี่ยอุ้ยช้อนตกค่ะ
โอ้
เอาช้อนใหม่ให้หน่อยค่ะ เอาที่สะอาดนะคะ
ค่ะ
เอาช้อนที่มันสะอาดหน่อยค่ะ เปลี่ยนช้อนค่ะ ช้อนตก อ๋อ นี่คือล้างเหรอคะ ทำอะไรคะอันนี้
อืม
อ๋อ อันนี้คือทำอะไรคะ เมื่อกี้ทำอะไรคะ
โอ้มันจะตกอีกแล้วค่ะ
อ๋อ <laughs> โอเคค่ะอู้อันนี้ข้าวผัดใช่ไหมคะ โอ้โห น่าอร่อยมากเลยค่ะ คุณแม่ค้าขา เงียบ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 กินหมดแล้วค่ะ กินหมดแล้วค่ะ ปิดร้านแล้วเหรอคะ แม่ค้าปิดร้านแล้วเหรอคะก็ก็ก็ ปิดร้านแล้วเหรอคะ ว้าว เอาไปล้าง เออ ช่วยล้างทิป <laughs> ล้างทิปแล้วหนึ่ง ขอสั่งอาหารหน่อยค่ะ สั่งอาหารหน่อย จะอันนี้จะเอาไว้ซื้อ อันนี้จะเอาไว้ซื้อไงคะ
โอเคค่ะ
เอาไว้ซื้อค่ะ วันนี้มีเมนูอะไรบ้างคะ
มีแขก
มันหลบก่อนบอก วันนี้เอาผัดกะเพรานะคะ เอาผัดโทรศัพท์เลยค่ะ มีไหมคะ โอเค รอนานไหมคะ เออ หยิบใส่แล้ว เออ
จะเป็นอะไร นุ่มทำตาล
อันนี้ อันนี้ อันนี้คืออะไรคะ อันนี้คืออะไร
น้ำตาลค่ะ
แล้วอันนี้ล่ะคะ
น้ำตาลค่ะ
อ๋อ อันนั้นล่ะคะ
น้ำตาล
น้ำตาลเยอะจังเลย จะไม่เป็นเบาหวานก่อนเหรอคะ
น้ำตาลแครอท
เออ
ผักไทยกะ
อันนี้อะไรนะคะ
ที
อันนี้อะไรนะ
การตาล
อ๋อเหรอคะ ทำเลยค่ะ ทำเลย เดี๋ยวหม้อมันจะไหม้นะคะ
ค่ะ อันนี้กิโลกิโลเนี่ย น้ำตาลที่ฟังเนี่ย ค่ะ
เออ โหหอมมากเลยค่ะ อันนี้คือเมนูอะไรนะคะ
แครอทค่ะ
โอ้ยเนาะ
เติมทางตา
เมื่อใดสิแล้ว
ล ถูกแล้วค่ะ
สุกแล้ว อันนี้คือใส่ถ้วยให้แล้วใช่ไหมคะ กี่บาทคะ
อันนี้ ผัดน้ำตาลค่ะ
ผัดน้ำตาล โอ้โห ถึงว่าใส่น้ำตาลเยอะมากนะคะ
อันนี้
ขนาดผัดน้ำตาลยังน่าอร่อย
อันนี้มาค่ะ
เดี๋ยวจะเอาให้อยู่ค่ะ กี่บาทคะ คุณแม่ค้าคะ กี่บาทคะ
สิบบาทค่ะ
โอ้โห ถูกมากเลย เอาไปเลยค่ะ
เอามา
ไม่ต้องทอน เอาไปเลยค่ะ ไม่ต้องทอน
มาบ้าน
เอาไปเลยค่ะ ไม่ต้องทอนนะคะ พอดีรวยค่ะ เอาไปเลยค่ะ บ๊ายบายนะคะ ปิดช่องหน่อยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้มาดูโปรโมท
บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบายไหมเนี่ย เอาใหม่ดู ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ